มีน้องผู้หนึ่งมาทักอายมาว่า พี่อายเจ้าคืองามขึ้นว่าสันหน้าเจ้าคือแบบมีออร่าเจ้าไปเฮ็ดหยังมาสิบอกแนวใดดีล่ะ สวดมนต์จ้ะไอสวดมนต์เนาะเพิ่นก็ถามว่าสวดบทใด อิติปิโสจ้ะ อิติปิโสแล้วแถมอีกบทหนึ่งบทเอ่อเจ็ดคำวันสิ้นน้อยอย่าดาปล่อยเสพสุราแปดคำถือศีลหาไป ขึ้นเสียงสูงด้วยจ้ะ มันจึงได้ฮอดแบบจิตใจอันบริสุทธิ์ของเราวัดว่าสร้างกุศลปลาแซลมอน เพราะปลาแซลมอน โดเรมอนเลยแก้มแดง เพราะโดนปลาแซล ได้อยู่ปะแป๊กบัก <laughs> ไผเห็นรถเจ้ามึงแม่นบ่เพิ่นมาศูนย์บ่แม่นล่ะลุงว่าซั่นไผเฮ็ดว่าซั่นมะขามสุก พี่น้องเข้าใจปะมะขามสุก <laughs> น้ำยาเต็มเต็มลวกก็แซ่บจ้ะผักอันนี้ปานใบบัวบก สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสูตรง่ายๆ สไตล์ KPP มีอะไรก็ใส่ไปเนาะไผ่บ่แซ่บไอแซ่บจ้ะวัตถุดิบก็สิมีปลาทูน่ากระป๋องปลาซาดีน กระเทียมยักษ์ ลูกโดด พริก หอม กระเทียม ตีนสามตีนเหลือจากเมื่อวานปลาแดกซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วจ้ะกินกับผักที่ไอเก็บมาเนาะโอเคไปเฮ็ดกันเลยปอกกระเทียมเนาะหอมเพื่อจะเอาไปต้ม แล้วเราก็เอามาตำต้มน้ำเปล่าให้เดือด ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ ใส่พริกกระเทียมหอม นี่หอมไทยเนาะไอก็เลยใส่กระเทียมแทน ตักยากตักซากองเลย อยู่ต่างประเทศถ้าถ้าให้เครื่องครบบ่ได้กินออกจ้ะทำบ่มีกระชายกระย่างมันเนาะก็ทำแบบเท่าที่เรามีตำให้แหลกใส่ทูน่าลงไปซาดีลงไปเพื่อความข้นโอ้เสียข้นปานได้ตักของออก ตีนมีตีนก็ใส่ตีน มีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นจ้ะ ไอมีตีนสามอันเหลือสามตีนคนก็สิถามว่าคือบ่ค่อยเห็นไอใส่ชูรสบ่มักกินบ่ไอมักกินอยู่เด้อแต่ว่าปลาร้าของพี่ไม้นี่ เพิ่นใส่ชูรสหลายแล้วจ้ะใส่นี่ลงไปลูกโดดกับกระเทียมเนาะเพราะว่าไอบ่มีต้นหอม นี่แหละ เมนู น้ำยาขนมจีนสูตร KPP ไผบ่แซ่บไผแซ่บเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ น้ำยา เต็มเต็ม กินน้ำอายได้จ้า พี่น้องจ๋า แซ่บ ใส่เสื้อก็จะแมนบอกถือได้ laugh more เพราะว่า หัวเราะเยอะๆพะนะมีน้องผู้หนึ่งมาทักอายมาว่าพี่อายเจ้าคืองามขึ้นว่าสันหน้าเจ้าคือแบบมีออร่าเจ้าไปเฮ็ดหยังมา สิบอกแนวใดดีล่ะ สวดมนต์จ้ะ ไอสวดมนต์เนาะ เพิ่นก็ถามว่าสวดบทใด อิติปิโสจ้ะ อิติปิโสแล้วก็ อรหังก็สวดจ้ะอรหังสัมมานะแล้วก็อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ สวดคือกันจ้ะแล้วก็แถมอีกบทหนึ่งเนาะ แถมอีกบทหนึ่งบทเอ่อเจ็ดคำวันสิ้นน้อยอย่าได้ปล่อยเสพสุรา แปดคำถือศีลหาไป ขึ้นเสียงสูงด้วยจ้ะมันจึงได้ฮอดแบบจิตใจอันบริสุทธิ์ของเราวัดว่าสร้างกุศลสี่บทนี้จบกันนั่งสมาธิจ้ะ จิตใจของเราก็ได้ผ่องใสนะจ๊ะเนาะถ้าพี่น้องยังเห็นผลเร็วกว่านั้น พีออร่าไนท์ช่วยคุณได้ ไม่จำเป็นต้องสวดมนต์เลย ทาครีมตัวนี้ก่อนนอนพี่น้องจ๋าก่อนนอนเนาะหนึ่งกล่องมีสองกระปุกหนึ่งกล่องมีสองกระปุกจ้ะ อันนี้อุ้ยอันนี้ทำจากแตงกวาทำให้ผิวกระจ่างใสอันนี้ทำจากขมิ้นชันทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำค่อยๆหายไปเนาะจ๊ะเนาะทาก่อนนอนจะทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ตื่นเช้ามาผัวเห็นอ้าวอีนางเจ้าคืองามแน่จะไปเห็นอย่างมาค่อยใส่พีออร่าไนของเอ้ยอายอะนะ งามอีหลีได้ว่าซั่นผัวก็บ่อยากไปเฮ็ดงานหรอกว่าอยากกอดอยากหอมโอ้ยอยากหอมเจ้าเด้เจ้างามเห็นบ่พี่น้อง อีหลี มาพี่น้องมากินบาดนี้อย่าว่าดุผีของใหญ่ ใส่กระปุ่นนิดเดียวคนคนจ้ะเพราะว่าไอใส่ ปลาทูหลายค่ะนะ ใส่ปลาทูหน้าหลายๆเท็ดถึกใจเจ้าของจ้ะ อู้ฮ้อนๆ โอ้ยลืมแต่ไอคือเราประมาณบ่ายสามเพื่อสิได้กิน กินกับดอกไม้ ที่เราไปหามา Common blue violet สลัด แซ่บจ้ะ ดอกไม้ตัวนี้ผักตัวนี้ชุบแป้งทอดกับแซ่บแซ่บกินกับเอ่อน้ำจิ้มไก่โอ้ยตีลังกากินยังแซ่บอีหลีนะ แคบหมูประเทศไทย อืมเศร้ากรอบเลยตัวนี้ สลัด จากปีแล้วบ่ฮู้บ่ว่าจักเทื่อ อืม อืมแซ่บ ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บเฮ็ดเทื่อเดียวกินแปดเทื่อก็บ่หมด ใส่กล่องอัดซองฟิตไว้แซ่บคือเก่าจ้ะ ไม่มีกระชายเราก็กินได้ขนมจีนนะถ้าถ้าเครื่องครบอยู่ต่างประเทศมันบ่ครบดอกพี่น้อง ลวกก็แซ่บจ้ะผักอันนี้ ปานใบบัวบก ลูกโดด ไอเดี๋ยวสั่งหนังสือ เอ่อ พักไปจ้ะเพราะว่า หนังสืออยู่ในเรือเนาะหนังสือเรืออยู่ในเรือหนังสือ เฮ็ดก็อยู่ในเรือ ไอก็เลยอยากเรียนหลายกว่านี้นะเพราะว่าไอคิดว่ามันมีผักที่แบบกินได้หลายอยู่แต่ไอก็จำบ่ได้เนาะเพราะว่า ตอนที่ไอซื้อผักอันนี้มันบ่แม่นยามเก็บผักมันยามเก็บเห็ดแต่ว่าไอซื้อพร้อมกันกับเห็ดอะนะไอก็เปิดเบิ่งแต่บ่หลาย ก็เลยให้พ่อใหญ่เพิ่นสั่งให้ทางอเมซอน เพื่อสิฮอดนี่ หนึ่งเดือน ห้าพฤษภายี่สิบเก้าถึงห้าพฤษภา เพราะว่า โควิดนะแต่ว่าก่อนที่สิรับ <coughs> ไอก็ต้อง เซ็ตดีๆเนาะเพราะว่าบ่รู้ว่ามาจากทางใด แซ่บเด้อ ว่าพื้นให้ฟังเด้อมื้อนี้เด้อ จะว่าพื้นแต่งขึ้นเองเด้อ แต่งในหัวเนี่ย บอกให้ฟังเลย คลายเครียดเนาะ มาส่องอ่านมีแต่รอยยิ้มจ้ะ เพิ่นก็สิถามว่าทาครีมแล้วเป็นบ้าคือเจ้าอยู่บ่บ่ได้จ้ะ <laughs> มันบ่ซึมเข้าข้างใน ไม่เสร็จในเอ็น มันสวยภายนอก อืม แล้วปืนอย่างดีเนาะปืนอย่างฮะ กินสำเนียงพอดีน้ำหนักไอลงเลยจ้ะเพราะว่าอย่างเขาบอกแต่ก่อนผัด ไอนั่งกินอย่างเดียวเนาะ น้ำมันกินแบบกระตุกง่ายๆ ที่ไหนมันท้องมันยะออกยะออก มันอ้วนจ้ะจ้ะ นี่แบบ ไปหาวัตถุดิบให้กินพร้อมกินพร้อม กินบ่ต้องหลายปริมาณสำนี้คือเราอยากให้ เราอยากแค่พรีเซนต์ว่าผักตัวนี้กินได้ อย่างนั้นนั่นนี่นี่นะ อืมแต่ก่อนแบบนั่งกินอย่างเดียวด้วยสัไอลองอยากเปลี่ยนสไตล์การเฮ็ดคลิปอ่ะนะแต่ก่อนคือแบบ กินก็คือกินหาก็คือหาเดี๋ยวนี้คือแบบถ้าแบบแบบ มันเป็นไปได้นี่คืออยากงัดสามอย่างนี้เข้าในคลิปเดียวกันหา ทำกับข้าวกินแต่บางเทื่อมันคลิปมันก็ยาวก็แยกมาคลิปกินนี่คลิปหนึ่งนะ เมื่อใดเจ้าสิเล่า ไอ้หิวข้าวเป็นหนึ่งจ้ะ เรื่อง มะขามสุก แต่งขึ้นโดย KPP Channel ก็คือตั้งชื่อ KPP Channel เอานอกเลยก่อนเพราะว่าไอ้ชื่ออีหลีว่า ขวัญประภาเนาะขวัญประภานะเพราะเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นไอ้ว่า KPP KPP อืม เอาก็เลย เอามาตั้งชื่อช่อง ให้เอิ้นง่ายๆ เรื่อง มะขามสุก มีพ่อใหญ่หลอดเนาะ บ้านอาย เพิ่นก็เป็นคนสไตล์ขี้เมาเนี่ยจ้ะ พี่ ขี้เมาเป็กเหล้าขาวบ้านเฮาเนาะสิงเหล้าขาวนะ เพิ่นมีเงินได้จัดบันทึก ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า ไปซื้อ รถมอเตอร์ไซค์ ยี่ห้อ ยี่ห้ออย่างเดียว Honda Click ดีกว่า แล้วบัดนี้ ไปซื้อรถแล้วบัดนี้ เลาะแล้ววะ เพิ่นเป็นผู้บ่าวเอ่อพ่อห้างนะผู้บ่าวพ่อห้าง เลาะบ้าน เห็นภาษาเลยบืน บืนอืม พ่อใหญ่หลอดบ่นั่นเจ้าคือมาล่อมาเท่แท้ผู้สาวเห็น อ๋อถึกใจแล้วแหละบืนบืน เป็นอาทิตย์กะ บ่เบื่อนะ เลาะอยู่หันละจ้ะ บัดนี้ ไปหากินเหล้าตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เนาะ เมาคุมื้อ เพิ่นอยากอ้างพวกอายแบบเนี้ย เพิ่นอยากอ้างว่าเพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ ใหม่อะนะ ไปกินเหล้าเฮือนไอเคยอาย อืมบอกอายว่า พ่อใหญ่รอดป่ะนะวะ เราคือเท่แท้ เหมือนโบเมนเรื่องตลกเลยจ้ะเรื่องเล่า ป๊าดว่าสัน ใส่กางเกงมาลองกองแกงเน็บในมาพร้อมว่าโว้ยออนซอนเด้ว่ะ มาหอดปุ๊บ จอดรถไว้ใต้ต้นมะขาม ย่างมาแบบเท่เลย ย่างเข้ามา แล้วเด้อ รถเจ้าคือเท่ฮะ เจิมเจิมเลยครับบอกว่าบอก ไงรอดเจิมรถเจิมรถ ได้เลยได้เลยป่ะกินเลยป่ะ ถึกลอตเตอรี่ป่ะ สามรอบถึกลอตเตอรี่นะ ขึ้นขึ้นเงินมื่อนั้นเมื่อมื่อนั้นแหละ เมาแบบนี้ ฝนมันตกเนาะ ดินมันซุ่ม รถมันล้มมันเนี่ย รถมันล้มอ่ะนะ พลศูนย์แหละ รถใหม่เนาะ ผู้ใดเห็นรถกูวะ ศูนย์ ผู้ใดมึงมาอยู่ มึงบอก กูยังไม่ได้ไปทางนั้นเลยเจ้าบอกอายเฮ้ยไม่ได้เห็นแล้วไม่ได้ อย่าให้กูหูเด้ออย่าให้กูหูเด้อ กูคือศูนย์คักแท้ป่ะวะรถใหม่กูกูจะมาหาสูคือแกล้งกูแท้ป่ะวะศูนย์เนี่ยสั่นไปเนี่ยรถ แล้วแบบเนี้ย หา หาจังใดก็หาบ่เจอว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ด หลานไอ้ย่างลงมาค่ะ แบบว่าลุงว่าสันลุงร้อยว่าสัน เจ้าหูอยู่บ่ว่าไผเฮ็ดรถเจ้ามึงแม่นบ่แบบว่าศูนย์บ่แม่นล่ะลุงว่าสันไผเฮ็ดว่าสัน มะขามสุก พี่น้องเข้าใจปะ มะขามสุก <laughs> มะขามสุก มะขามมันสุกล่ม มะขามสุกเราไปจอดแต่กรมมะขามเราลืมเบิ่งว่ามะขามมันสุก รถเราก็เลยล่มจ้ะเพราะงั้นรถเราก็เลยอารมณ์เสียเราเลยเมื่อจ้ะนี่คือนิทานเรื่อง มะขามสุก หัวเองเราเองหัวเอง คักคักคัก เอามาโซ่ซื่อๆไม่ได้กิน มะขามสุก understand <laughs> ไอเป็นคนที่หัวที่แบบว่าไอบอกเก็บนะผู้ชายย่านจ้ะไอหัวนี่คือไอใส่เต็มสปีดเลย บ่แม่นพิษโควิดนะจ๊ะที่ไอเป็นแบบนี้ความเป็นจริงคือไอเป็นแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่า เพียงแค่ว่า ไอบ่ได้มีเวลามานั่งเล่านั่งอย่างแบบนี้คือ กิน ว่าแนวอื่นอย่างแบบนี้แบบนี้ มันซีเรียสเนาะอยู่บ้านเขาก็ซีเรียสพอแห้งละ ให้มาตีนปานนี้ก็ยังบ่หมด ก็เลยเอานั่นเอานี่มาเล่าให้พี่น้องหัว มีคำถามอีกได้แบบเนี้ยบ่แม่นคำถาม คำถามแบบ คำถามตลกตลกเนาะพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่เป็นหยังโดเรมอนมันคือแก้มแดง จะตอบได้ปะ พญาเขียว แบบอะ พญาสีเด้อหึยายจ้อย บ่ได้ แม่จะได้ได้แล้วบ่ได้อุ้มอิ่มเด้บ่ได้ ไอ้เลิศไอ้เลิศ อืมแม่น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  เจ้าตอบถูก ปลาแซลมอน เพราะปลาแซลมอน โดเรมอนเลยแก้มแดงเพราะโดนปลาแซล ได้อยู่ปะแป๊กปะ <laughs> อร่อย You can come นะป๋า no problem ป๋า ไม่อยากได้ยินเสียงเมียหัวหัวอยู่บนเรียนแล้วกัน เก็บง่ายเลยเบอ ว่ายำใดก็ ว่ายำใดก็นัว ว่ายำใดก็ม่วน ยาวตลอดเลย อืม ไม่จำเป็นต้องใส่ตีนแล้วมันแซ่บอยู่แล้ว โอ้ยแซ่บ พี่น้องอย่าลืมนะจ้ะ ฝ้ากระจุดด่างดำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ P Aura Night ทำให้ผิวกระจ่างใสภายในพริบตาหนึ่งเซตเห็นผลขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ KPP เสมอมาด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย